คุนขแมร์หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว นักมวยยอดไอคิวคุนขแมร์ถูกนักมวย ONE ไล่ถลุง หานักมวยไปชกแทน แต่ได้นอนแบบแกลนโอเปร่า ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวของคุนขแมร์มาเล่าให้ได้ฟังกันอีกแล้วนะครับเป็นไฟท์คุนขแมร์ที่ชกกันไปเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเอาจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับมันมีประเด็นให้แอดได้พูดเยอะมากเลยนะฮะแอดไม่รู้จะเลือกเอาประเด็นตรงไหนมาเล่าเป็น title ดีเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดูมวยวันนี้แอดขอเล่าอารามบทก่อนก็แล้วกันนะครับโดยไฟต์มวยที่แอดพามาชมกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นไฟต์ของเบิร์ดสังคึมครับถ้าใครยังพอจำกันได้นะครับเบิร์ดสังคึมเนี่ยไปโดนโยธิน เอฟ เอ Group น็อกมาที่ประเทศออสเตรเลียด้วยการใช้ศอกกระแทกแพ้แตกไปเรียกได้ว่าโยธินสอนมวยเลยทีเดียวหลังจากนั้นแฟนคุนขแมร์ก็เรียกร้องไฟต์ล้างแค้นล้างตาตั้งแต่วันรุ่งขึ้นเป็นต้นมาซึ่งก็แทบจะไม่มีใครกล้าการันตีไฟล้างตาให้กับแฟนคุนขแมร์ได้เลยจนโปรโมเตอร์ของช่องหั่งเม้งทีวีได้ออกมาประกาศว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เบิร์ดสังคึมนั้นมีไฟล้างตาให้จงได้เพราะเขารู้สึกว่าการที่นักมวยของเขาแพ้แตกในไฟนั้นโดนแพทย์และกรรมการบนเวทีจับแพ้เนี่ยมันไม่เป็นธรรมกับนักมวยของเขาและจะต้องทุ่มเงินค่าตัวให้กับโยธินเท่าไหร่เขาก็จะเชิญมาให้จงได้โดยในระหว่างนั้นนะครับทางช่องห่างเม้งก็จัดรายการ Extreme กุนขแมร์ให้เบิร์ดสังคึมมีโอกาสได้เข็มขัดเส้นนี้เพื่อใช้ที่จะล่อตาล่อใจโยธินให้ไปชกใน Cambodia ให้จงได้แต่จนแล้วจนรอดครับเบิร์ดสังคึมชกมาจนถึงไฟท์ที่สามโยธินก็ยังไม่เคยตอบตกลงที่จะไปให้กุนขแมร์ล้างแค้นล้างตาเหตุเพราะเข็มขัดกุนขแมร์มันไม่ล่อตาล่อใจไม่สร้างความสนใจให้กับทางโยธิน เอฟ เอ Group เลยแม้แต่น้อยเมื่อรู้ว่าตัวเองหมดท่าหมดทางครับทางฝั่งของโปรโมเตอร์กุนขแมร์ก็เลยตัดใจฮะแล้วก็พิมพ์ผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ของตัวเองว่าคงจะไม่มีโอกาสได้แก้แค้นทางโยธินอีกแล้วและเขาต้องขอโทษแฟนมวยทุกคนที่ไม่สามารถทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายหยอดๆไว้ประมาณว่าเหมือนกับว่านักมวยไทยกลัวนักมวยของเขาซึ่งเรื่องนี้แอดทำคลิปไปให้ชมกันแล้วนะฮะหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็เลยไปติดต่อเอานักมวยไทยชาวรัสเซียที่มีชื่อว่าอัลลานเบกซิลิครอฟครับซึ่งเป็นนักมวยที่เคยชกในรายการของวันมาแล้วเจ้าตัวเป็นนักมวยไทยชาวรัสเซียฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายคุสบาสมวยไทยหลังจากที่ไปชกในวันลุมพินีนะครับเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับแพ้สองไฟต์ติดต่อกันหลังจากนั้นก็เลยต้องหันกลับมาชกมวยในรายการที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส แทนนะครับแต่ไฟล่าสุดของเจ้าตัวนั้นพ่ายแพ้ให้กับโยธิน เอฟ เอ Group ครับแต่โปรโมเตอร์ของช่องหังเม้งทีวีดูว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการพ่ายแพ้โยธินแต่มันก็เป็นการพ่ายแพ้คะแนนแบบค่อนข้างสูสีเพราะอัลลันเบกนั้นเป็นนักมวยสายบู๊ดุดันเดินต่อยไล่ชกไล่ตีนะครับทางโปรโมเตอร์ของกัมพูชาก็เลยจัดเอานักมวยคนนี้ไปเพราะมั่นใจว่าถ้าหากเบิร์ดสังคึมชนะโยธินได้ก็จะสามารถชนะนักมวยคนนี้ได้ง่ายๆไม่ใช่เรื่องยากนะฮะโดยมวยคู่นี้ครับชกกันเป็นรองคู่เอกของรายการฮะอย่างที่อาจบอกไปครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยไทยชาวรัสเซียนะครับอัลลานเบกซิลิคอฟพบกับเบิร์ดสังคึมครับนักมวยที่แฟนๆกุนขแมร์เขาขนานนามให้ว่าคือนักมวยยอด ไอ คิว นักมวยที่มี ไอ คิว ดีที่สุดของกุนขแมร์โดยไฟนี้เป็นการชิงเข็มขัดของ Extreme กุนขแมร์ของช่องหังเม้งทีวีไปด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรายการชิงแชมป์ของกัมพูชานั่นเองก่อนการแข่งขันก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตาครับโดยสีหน้าของโปรโมเตอร์กุนขแมร์นั้นซึ่งก็เป็นคนที่จัดหามวยแล้วก็เป็นพิธีกรอยู่บนเวทีด้วยนั้นก็ดูไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับว่านักมวยของตัวเองนั้นจะสามารถเอาชนะนักมวยที่เคยชกในรายการอย่างวันลุมพินีมาแล้วได้หรือไม่หลังจากเปิดตัวกันเสร็จสรรพนะครับนักมวยทั้งสองฝ่ายขึ้นมาบนเวทีพิธีกรก็บรรยายสรรพคุณของนักมวยทั้งสองคนนะครับเบิร์ดสังคึมนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนัก ห้าสิบเก้า กิโลชนะมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครั้งแพ้ ยี่สิบห้า เสมอ ห้า และเป็นการน็อกไปถึง หกสิบสอง ครั้งส่วนอัลลันเบกซิลิคอฟครับมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีฮะสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนัก ห้าสิบเก้า ชนะมาแล้ว สี่สิบ แพ้ เจ็ด เสมอ สาม และเป็นการน็อกไปถึง ยี่สิบเก้า ครั้งเรียกได้ว่าน็อกเกินครึ่งหนึ่งของการชนะของเขาเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปครับเจ้าตัวเป็นมวยสายบู๊ดุดันนะครับหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสรรพครับกรรมการปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลซึ่งพี่เลี้ยงของอารันเบกก็เป็นชาวไทยของเรานี่แหละฮะถึงแม้ว่าจะสวมเสื้อที่มีตราเป็นปราสาทนครวัดก็ตามหลังจากพี่เลี้ยงถอดมงคลเรียบร้อยนะครับก็มีการโชว์เข็มขัดเอ็กซ์ตรีมกุนขแมร์ขึ้นมาแล้วก็กรรมการสับมือให้เริ่มชกกันครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นเป็นฝั่งของนักมวยไทยชาวรัสเซียนะครับอย่างอัลลันเบกซิลิคอฟครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแม้ว่าส่วนสูงนั้นเจ้าตัวจะเสียเปรียบเบิร์ดสังคึมอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ความหนาความแน่นนั้นเป็นของนักมวยรัสเซียครับอย่างที่เรารู้กันฮะนักมวยรัสเซียนั้นมีการออกอาวุธที่ค่อนข้างรวดเร็ว footwork เข้าออกก็รวดเร็วซึ่งไม่ใช่สไตล์แบบมวยไทยทั่วไปนะครับเบิร์ดสังคึมก็เหมือนกลางตำรารับไม่ถูกครับคุณผู้ชมครับปกติเจ้าตัวนั้นจะเป็นมวยสายเชิงหนักแน่นนะฮะแล้วก็ออกอาวุธดักจังหวะสองวันนี้เจออารันเบกเดินเข้าใส่เจ้าตัวก็กางตำรารับไม่ถูกเหมือนกันพยายามจะออกอาวุธใส่อารันเบกก็โดนดักไว้ได้นะครับด้วยการใช้ลูกถีบและใช้เข่ากันเบิร์ดสังคึมก็ยังยิ้มอยู่แล้วครับเหมือนกับยังมั่นใจในฝีมือของตัวเองแต่กลายเป็นฝั่งของเบิร์ดสังคึมที่เป็นฝ่ายเดินถอยเอาลันเบกเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับมวยผ่านเวทีวันลุมพินีมาแล้วเนี่ยรู้ดีครับเรื่องมีใจปิดเกมอันนี้คือประโยคทองของบอสชาตรีที่เตือนสติเตือนใจ นักมวยที่อยากจะชกในรายการ ONE และต้องการจะไป ONE ใหญ่ทุกๆคนนะครับก็มีนักมวยอิหร่านนักมวยรัสเซียหลายคนครับที่มาผ่านเวทีของ Extreme กุนขแมร์เอาชนะนักมวยเกรด A ของกัมพูชาได้ก็มีสิทธิ์ได้ไปชกในรายการอย่าง ONE ลุมพินีนะฮะหลายคนก็ผ่านทะลุจนไปถึงรายการ ONE ใหญ่แล้วก็มีแฟนๆกุนขแมร์ก็ภาวนาแล้วครับเพราะไม่เคยเห็นเบิร์ดสังคึมต้องมาถอยขนาดนี้มาก่อนอย่างไฟที่ชกกับโยทินที่ออสเตรเลียเจ้าตัวก็เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะฮะแต่วันนี้ต้องมาถอยติดเชือกอยู่เรื่อยๆเอาลานส์เบกเองก็เดินเข้าหาอย่างเดียวครับคุณผู้ชมครับแม้ช่วงชกจะสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เจ้าตัวนั้นไม่มีแววว่าจะกลัวกุนขแมร์เลยแม้แต่น้อยมวยสามยกมันไม่ต้องหยั่งเชิงกันนะครับเดินเข้าใส่อย่างเดียวฮะมีอาวุธอะไรก็งัดออกมาแก้ทางอะไรได้ก็จัดการไปครับตอนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าพอเบิร์ดสังเคิมนั้นโดนอาวุธของเอาลานเบกเข้าไปหลายๆ ครั้งก็มีอาการช้าให้ได้เห็นมีอาการหอบให้ได้เห็นครับถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นฝ่ายถอยเอาเลยไม่เป็นฝ่ายกระโดดเต้นเดินเข้าหาแต่ความเหนื่อยนั้นดูเหมือนว่าเบิร์ดสังคึมจะเหนื่อยกว่าครับผ่านเข้าสู่ช่วงสามสิบวินาทีสุดท้ายของยกที่หนึ่งครับเอาละเบกยังคงไล่ถลุงเบิร์ดสังคึมอยู่ครับเบิร์ดสังคึมนั้นยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่น้อยแฟนๆกุนขแมร์ก็ใจแป้วแล้วครับโปรโมเตอร์ที่เป็นผู้บรรยายกุนขแมร์เองก็เสียงอ่อยๆฮะงานนี้ทั้งนายโคชายประธานกุนขแมร์และรองประธานกุนขแมร์ก็ไปดูเองด้วยสายตาที่นั่นเลยนะครับเพราะว่าจะต้องมีการคัดตัวนักมวยทีมชาติเพราะหวังว่าจะได้มีโอกาสได้มาแข่งซีเกมในเมืองไทยนะครับช่วงนี้นายโคชายก็เดินสายดูตัวนักมวยไปเรื่อยแหละครับใครที่เป็นตัวกลั่นตัวเก่งว่าจะมีโอกาสชกในรายการซีเกมได้เจ้าตัวก็จะไปดูฟอร์มนะฮะหมดยกที่หนึ่งลงไปครับคุณผู้ชมครับพักให้น้ำให้ท่าเสร็จสับฮะเห็นอาการได้ชัดเจนเลยครับว่าเบิร์ดสังเคิมนั้นมีอาการเหนื่อยมากกว่าซิลิคอฟกรรมการสับมือเริ่มชกกันครับยกที่สองเริ่มขึ้นนะฮะนักมวยรัสเซียยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับคุณผู้ชมครับออลานเบกนะฮะเบิร์ดสังเคิมก็ใช้วิธีถอยแล้วก็ดักจังหวะสองเอาครับแล้วก็พยายามเตะตัดขาของนักมวยรัสเซียเพื่อหวังจะให้ความเร็วช้าลงนะครับแต่ก็ยังทำอะไรซิลิคอฟไม่ได้นักมวยรัสเซียนะครับเปลี่ยนแผนจากการออกอาวุธเป็นหมัด หนึ่ง สอง เพิ่มหมัดจังหวะเข้าไปครับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเบิร์ดสังคึมจะเตะตัดขานะครับจะเตะเจาะยางเจ้าตัวก็จะดึงขาหลักถอยออกมาแล้วเพิ่มท่า back kick เข้าไปอีกครับในยกนี้ยกที่แล้วไม่ค่อยจะมีลูกเตะเท่าไหร่ครับลูกนี้ยกนี้เพิ่มลูกเตะเข้ามาเยอะขึ้นและการออกหมัดก็เพิ่มจำนวนนะครับจากหมัด หนึ่ง สอง เป็นหมัด หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเบิร์ดสังคึมกันล่างเจ้าตัวก็จะชกครับพอเบิร์ดสังคึมยกกาดขึ้นมาเจ้าตัวก็จะเตะนะฮะใช้วิธีแบบนี้เบิร์ดสังคึมก็กางตำรารับไม่ทันครับถอยติดเชือกอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าหลังถูเชือกจนหลังแดงไปหมดแล้วนะฮะแต่เจ้าตัวก็ยังคงทำอะไรนักมวยรัสเซียไม่ได้เลยกรรมการด้านข้างเวทีเองนี่ถึงกับเอามือปิดปากเลยนะครับเพราะไม่เคยเห็นนักมวยยอด ไอ คิว ของตัวเองกางตำรารับไม่ทันแบบนี้มาก่อนเบิร์ดสังคึมนะครับในช่วงเป็นวัยรุ่นถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้มีโอกาสมาฝึกมวยในเมืองไทยแต่เจ้าตัวก็เคยมาแบกปูนในเมืองไทยเรานะฮะผ่านเลยครึ่งทางของ ยกที่สองมาแล้วแต่เบิร์ดสังคึมก็ยังไม่สามารถออกอาวุธอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้นักมวยรัสเซียมีอาการบอบช้ำได้เลยครับมีแต่ฝั่งของนักมวยรัสเซียที่เต้นเดินเข้าหาและดูเหมือนว่าพละกำลังจะไม่ตกเลยแม้แต่น้อยกลายเป็นเบิร์ดสังคึมเองที่เริ่มเก็บอาการเริ่มหายใจถี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มหายใจทางปากแล้วด้วยนะฮะนี่คืออาการของนักมวยที่เหนื่อยครับคุณผู้ชมครับนักมวยที่ไม่ได้ฝึก footwork มาก่อนเนี่ยนะฮะพอมาเต้นเจอกับนักมวย footwork มันก็จะเหนื่อยนะครับนักมวยไทยเราหลายๆคนก็เจอแบบนี้เหมือนกันเวลาชกใน ONE ลุมพินีสามสิบวินาทีสุดท้ายของยกที่สองครับเบิร์ดสังคึมนั้นติดอยู่ที่มุมฮะโดนเอาลานเบกไล่ต้อนครับโดนหมัดไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันเจ้าตัวก็พยายามแก้ทางครับกรรมการก็พยายามช่วยฮะผลักนักมวยรัสเซียออกนะไม่ให้ไล่ถลุงนักมวยของตัวเองแต่เอาลานเบกก็ยังเดินเข้าไปหาอยู่ดีครับแล้วก็แหละอัดเบิร์ดสังคึมอยู่ที่มุมยกนี้ต้องบอกว่าเบิร์ดสังคึมนั้นบอบช้ำมากๆและก็เหนื่อยมากๆนะครับยกการ์ดแทบจะไม่ขึ้นอยู่แล้วใช้วิธีถอยหนีอย่างเดียวจนสุดท้ายหมดยกที่สองลงไปครับคุณผู้ชมครับโหเรียกได้ว่ายกนี้เบิร์ดสังคึมนั้นออกแนวยับเยินเลยทีเดียวนะครับระบบการหายใจของนักมวยรัสเซียทำได้ดีครับพอเข้ามุมได้เจ้าตัวก็เริ่มหายใจถี่ๆเพื่อดึงออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายส่วนเบิร์ดสังคึมนั้นเรียกได้ว่าเสลดขึ้นคอแล้วฮะหายใจแทบไม่ทันเลยครับตอนนี้คิดกลางตำรารับที่จะมาสู้กับอัลลันเบกซิลิคอฟไม่ถูกแล้วครับพักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับครับกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันเริ่มต้นยกที่สามเบิร์ดสังคึมนั้นเหนื่อยจนเห็นอาการได้ชัดครับคุณผู้ชมแต่อัลลันเบกยังคงเป็นฝ่ายเดินก็หาอะไรถลุงแบบไม่ให้เบิร์ดสังคึมนั้นคิดวิธีรับมือได้ทันเลยทีเดียวเบิร์ดสังคึมก็พยายามเป็นฝ่ายจะเดินเข้าหาบ้างนะครับจะเป็นฝ่ายลุกบ้างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับอัลลันเบกซิลิคอฟก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเวลานักมวยรัสเซียจะพยายามไล่ต้อนนักมวยกุนขแมร์นะครับกรรมการก็พยายามเข้าไปเบรกเอาไว้ฮะแต่เบิร์ดสังคึมก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับอัลลันเบกก็ดูจังหวะว่าเบิร์ดสังคึมเหนื่อยนะฮะโชว์พลังมีใจปิดเกมครับเดินไล่ถลุงเบิร์ดสังคึมแบบที่เรียกได้ว่าเบิร์ดสังคึมนั้นไม่รู้จะทำยังไงเลยฮะตอนนี้ตาของเบิร์ดสังคึมนั้นปูดบวมไปหมดแล้วฮะคุณผู้ชมพี่เลี้ยงของอัลลันเบกก็บอกว่าไอ้เดินเข้าปะทะได้แล้วนะครับอัลลันเบกก็เดินเข้าหาครับตอนนี้ออกหมัดเป็นหมัดบนล่างครับจ้วงหน้าบ้างจ้วงท้องบ้างนะฮะเบิร์ดสังคึมก็พยายามยกเข่ากันครับแล้วก็ใช้การ์ดกันไว้โหโดนหมัดนี่ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นดอกเดียวยี่สิบหมัดเลยฮะเล่นเอาเบิร์ดสังคึมนั้นนับดาวแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้อัลลันเบกก็เดินเข้าไปต่อครับมีใจปิดเกมฮะเดินเข้าไปถลุงเบิร์ดสังคึมหายใจทางปากครับยกการ์ดไม่ขึ้นแล้วก็กอดนักมวยรัสเซียเอาไว้เรียกได้ว่าไฟนี้คือกุนขแมรันของแท้เลยนะฮะอัลลันเบกก็เดินเข้าไปหาอีกครับพอเบิร์ดสังคึมติดมุมเจ้าตัวก็รัวหมัดเลยฮะประเคนหมัดเข้าให้ครับเบิร์ดสังคึมก็ใช้เท้าถีบกันไว้ครับอัลลันเบกยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับต้อนเข้าทุกมุมที่มีอยู่ออกหมัดนี่ออกหมัดเป็นหมัดฮุกหมัดแยบหมัดอัปเปอร์คัตผสมกันไปหมดเลยฮะเบิร์ดสังคึมกลางตำรารับไม่ถูกครับโดนท้องโดนหมัดโดนหน้าสุดท้ายโดนปลายคางลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นนะกรรมการก็พยายามนับช้าๆนับช้าๆ ส่วนภรรยาของเบิร์ดสังคึมก็กระตุ้นสามีตัวเองครับอยากให้สามีของตัวเองลุกขึ้นมาให้ได้ครับสุดท้ายกรรมการยุติการชกต้องประคองเอาไว้ครับตอนนี้เลือดกำเดาของเบิร์ดสังคึมไหลออกมาแล้วแพทย์สนามรีบวิ่งขึ้นมาดูอาการส่วนอาการของอาราเบกซิลิคอฟก็แสดงความดีใจอย่างเห็นได้ชัดครับส่วนทางฝั่งของโปรโมเตอร์เองก็น่าเสียไปเลยฮะคุณผู้ชมครับคนที่ติดต่ออาราเบกไปชกกับเบิร์ดสังคึมหวังว่านักมวยของตัวเองจะชนะให้ได้นะครับแต่กลายเป็นว่าเบิร์ดสังคึมนั้นหมดสภาพนักศึกษาเลยฮะหนักกว่าไฟที่เจอกับโยธินนี่ครับคุณผู้ชมก็เห็นได้ชัดนะครับว่าขนาดอารันเบกเองก็ยังแพ้โยธินเห็นอย่างนี้ก็รู้ได้เลยว่าในไฟที่เบิร์ดสังคึมเจอกับโยธินนั้นหมายความว่าโยธินนั้นก็เมตตาให้กับเบิร์ดสังคึมเป็นอย่างมากแล้วนะครับโดยหลังจากหลังจากแพทย์ปฐมพยาบาลเบิร์ดสังคึมเรียบร้อยในทางฝั่งโปรโมเตอร์ของกุนขแมร์ก็ออกมาพูดนะครับกับทางของอารันเบกนะฮะประมาณว่าน่าจะเมตตากันหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เหมือนว่านักมวยของตัวเองนั้นออกอาวุธได้ไม่ดีเลยในวันนี้นะครับส่วนออลเบกก็ขอโทษแฟนๆกุนขแมร์ที่อยู่รอบข้างเวทีแล้วฮะว่าไล่ถลุงนักมวยของตัวเองมากเกินไปนั่งอมลิ้นอยู่ด้านข้างเวทีกันเป็นแถบเลยฮะสุดท้ายเข็มขัดกุนขแมร์ก็กลายเป็นของเอาลานเบกซีลิคอฟส่วนเบิร์ดสังคึมนั้นก็ยังยืนงงๆอยู่ที่มุมแล้วก็ไม่รู้จะทำตัวอย่างไรดีนะครับทางฝั่งของนายโคชัยประธานกุนขแมร์รองประธานกุนขแมร์สปอนเซอร์ของรายการ Extreme กุนขแมร์เองก็งงฮะไม่รู้จะทำตัวยังไงครับไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะฮะนักมวยของตัวเองจะชนะแน่นอนนะครับจะรักษาเข็มขัดไว้ในประเทศของตัวเองให้ได้ส่วนแฟนๆกุนขแมร์ก็อย่างที่บอกไปครับเงียบกริบเลยฮะคุณผู้ชมหลังจากการแข่งขันจบลงนะครับแฟนๆกุนขแมร์ต่างก็ออกมาสบถกลดาทางโปรโมเตอร์ทางนักมวยเต็มไปหมดเลยฮะเรื่องนี้ทางเพจของกัมพูชาอย่างอังกอร์วอรี่เวิลด์เคยออกมาเตือนแล้วนะครับว่าพึงสังวรตัวเองไว้บ้างว่านักมวยเกรด A ของตัวเองเนี่ยมันเทียบได้แค่นักมวยเกรด C ของไทยเราเท่านั้นเองแต่ดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาเขาจะไม่เชื่อตอนนี้ก็เริ่มจะเชื่อขึ้นเยอะขึ้นแล้วครับเพราะเห็นได้เลยว่านักมวยเกรด A ของตัวเองนั้นมันทำอะไรนักมวยไทยชาวรัสเซียไม่ได้เลยครับโดยคอมเมนต์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับมาจากเพจที่มีชื่อว่า Top Fighter นะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าฉันดูการแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวคอมเมนต์ของเราส่วนใหญ่กดหัวเราะใช่ฉันรู้มันไม่ใช่นักมวยฝั่งตรงข้ามที่เก่งกาจอะไรหรอกแต่เป็นนักมวยของเรานี่แหละที่มันห่วยแตกหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินี่ฉันก็เห็นมันเป็นแบบนี้ประจำแหละนักมวยของเราก็หลับอยู่แล้วเป็นประจำหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับเช่นกันนะโดยบอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกหน้าไอ้พวกกดขำนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเล่นแค่การพนันเท่านั้นแหละความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเขาดูถูกคู่ต่อสู้มากเกินไปแล้วก็ล้อเล่นมากเกินไปไม่ป้องกันตัวเองเลยเปิดหน้าให้คู่ต่อสู้เขาได้โจมตีแบบนี้ยังไงมันก็ต้องพังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า
โอ้ยแพ้นักมวยตัวใหญ่อีกแล้ว
อันนี้เขาประชดนะเพราะว่านักมวยตัวเองสูงกว่านะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะอีกหน่อยเดี๋ยวเวทีนี้ก็จัดให้เขาได้แก้แค้นไม่เป็นไรหรอกนะพวกเรามั่นใจได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า นี่มันนักมวยหรือคนปั่นสามล้อถีบวันนี้ทำไมมันชกได้แค่นี้เองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูแค่นี้ก็พอเข้าใจได้แล้วว่านักมวยคุนขแมร์ของเรานั้นแข็งแกร่งอยู่ในระดับไหนกันแน่เห็นได้ชัดเลยว่านักมวยอีกฝ่ายนั้นเขาชกแบบมีสไตล์หนักแน่นนี่หรือนักมวยที่บอกว่าลีลาดีที่สุดในประเทศ ไอ คิว ดีที่สุดในประเทศเก่งในเรื่องเทคนิคที่สุดในประเทศเตะได้ดีที่สุดในประเทศตุ้ยเป็นเหมือนกันหมดไม่มีอะไรพิเศษเลยสักตัว คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจบแล้วแบบนี้ปีนี้กุนขแมร์ของเราห่วยแตกนักมวยตัวดังๆของเราแพ้ตลอดกาลไม่ว่าจะชกในต่างประเทศหรือในประเทศของตัวเองก็มีแต่แพ้กับแพ้กับแพ้เหมือนกันหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเกินต้านจริงๆนักมวยรัสเซียคนเนี้ยทั้งแข็งแกร่งรวดเร็วโจมตีได้ดีมันไม่เหมือนคู่ชกที่เบิร์ดสังคึมเคยเจอมาก่อนหน้านี้เลยเมื่อก่อนเวลาเขาชกกับนักมวยในสไตล์แบบนี้เขาจะดึงตัวหลบได้ดีแล้วก็แก้ทางได้เก่งแต่นักมวยในสไตล์แบบนักมวยรัสเซียคนนี้เนี่ยมันหายากมากๆเลยทำไมเราต้องแพ้มวยของ ASEAN เสมอเลยเนี่ยนี่มันคือความล้มเหลวใช่ไหมหรือมันคือประสบการณ์ยังไงซะก็สู้ๆนะพี่เบิร์ดสังคึมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักกีฬาของเราน่ะมีแต่ตัวห่วยๆยอมรับความจริงกันเถอะพวกเราทุกคนตาสว่างกันสักทีแล้วก็ฝึกให้มันมากขึ้นกว่านี้หน่อยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วว่าสู้ต่อไปนะทุกคน คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าดูทรงแล้วนักมวยของเราก็คงจะได้แค่นี้แหละแต่ต้องยอมรับว่าคู่ชกคนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาจริงๆนักมวยของเราดูช้าไปมากเลยเมื่อเจอกับนักมวยรัสเซียที่ชกได้เร็วขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้พวกคนจิตใจต่ำทรามแล้วก็โง่เขลาพวกมันคงมีความสุขมากสินะที่เห็นนักมวยของเราพ่ายแพ้พวกมันเลยมากดขำกันเยอะขนาดนี้อันนี้ต่อว่าเพื่อนร่วมชาตินะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไหนไหนบอกว่านักมวยคนนี้ ไอ คิว สูงไงนักมวย ไอ คิว สูงทำไมตรงนี้ขนาดนี้เป็นนักกีฬาแต่ไม่พยายามโจมตีกลับไปเลยสักกระติดเดียวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอรายการที่วางแผนเอาไว้ว่าจะเอาไปชกต่างประเทศนะยกเลิกให้หมดเลยนะส่วนนักมวยที่จะไปชกต่างประเทศในตอนนี้ก็ยกเลิกให้หมดแล้วเรียกกลับมามาฝึกซ้อมมาอบรมกันใหม่อย่าออกไปต่างประเทศแล้วทำให้พวกเราเสียใจอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสู้ต่อไปนะอย่าท้อนักมวยในรุ่นเดียวกันยังมีอีกหลายคนนักมวยของเราชิงเข็มขัดสามเส้นเสียไปสักเส้นหนึ่งมันคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ที่ฉันหวังก็คือสักวันหนึ่งเขาจะแก้แค้นคืนได้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งฉันก็โอเค คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าบางครั้งดูเหมือนว่าเขาจะใช้ ไอ คิว กับจิตวิทยาของเขามากเกินไปมันเลยไม่ส่งผลดีต่อการชกหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าคือถ้าเป็นไปได้ก็พูดมันออกมาตรงๆเลยก็แล้วกันไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชานะมาพิมพ์เอาไว้เป็นภาษากัมพูชาว่าสู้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 นะฮะซึ่งจริงๆคำว่าสู้สู้เนี่ยคือภาษาไทยนะครับแต่ชาวกัมพูชาไม่รู้แล้วก็คิดว่าไทยไปก๊อปเอาของกัมพูชามานะฮะจริงๆคำว่าสู้ในภาษากัมพูชาคือคำว่าประยุทธ์นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากีฬามีแพ้มีชนะถึงแม้คุณจะแพ้ผมก็ยังจะเชียร์คุณต่อไปผมรักศิลปะการต่อสู้คุนขแมร์และจะเชียร์นักสู้คุนขแมร์ของเราทุกคนจะบอกไว้นะทุกคน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาฝึกกันยังไงวะทำไมมาถึงได้เร็วแล้วก็หนักขนาดนี้ทำไมเราทำไม่ได้ดีเท่าพวกเขาทั้งที่เราคือต้นตำรับเหตุที่มันเป็นแบบนี้เราจะไปโทษใคร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยรัสเซียคนนี้มีคุณภาพมากๆเลยฉันเห็นความเป็นสไตล์ เอ็ม เอ็ม เอ ในตัวเขานักกีฬาน่ะมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินั่นแหละแต่สิ่งที่เราต้องทำพยายามมากขึ้นก็คือเพิ่มทักษะให้กับนักมวยของเรานั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าขอร้องละพี่น้องชาวเขมรของเราทุกคนได้โปรดอย่านักอย่ากดดันนักกีฬาของเรามากเกินไปนะเขาแพ้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่พยายามเขาทำดีที่สุดแล้วแต่ถึงแม้จะดีที่สุดแล้วเขาก็ยังแพ้ผู้เล่นในระดับที่สูงกว่าอยู่ดีดังนั้นสู้ต่อไปนะเบิร์ดสังเขิมอย่าได้หมดหวังคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุกคนทำไมไม่พยายามให้กำลังใจกันเล่าเนี่ยมันคือเวลาที่ยากลำบากที่สุดนะทำไมถึงไปกลด่าว่านักมวยของตัวเองล่ะเวลาชนะก็ดีใจด้วยกันเวลาแพ้ก็เสียใจด้วยกันสิ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันน่าเศร้าจริงๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนะทุกคนแก้แค้นสิบปีมันยังไม่สายความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่า ฉันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความเครียดมันอยู่ในหัวใจแล้วก็สายตาของเบิร์ดสังคึมฉันว่าเขาเครียดมากเกินไปดูเหมือนว่าไฟนี้เขาแทบจะไม่ได้สู้เลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยที่เห็นนักมวยของเราวิ่งสักขนาดนี้แล้วเนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คอมเมนต์ต่อไปพูดคล้ายๆกันนะครับโดยบอกว่าชกไม่เก็บหน้าแบบนี้มันก็เป็นลมเป็นลมมันก็ทำให้เราขายขี้หน้า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเศร้ามากเลยอะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ยังไงฉันก็เชียร์คุณนะเบิร์ดสังคึมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่านี่ขนาดนักมวยของเราคิดจังหวะหลบหนีเอาไว้แล้วนะแต่มันก็ไม่ทันเวลาจริงๆต้องยอมรับว่านักมวยฝั่งน้ำเงินน่ะเขาเร็วจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเฮ้อเหนื่อยใจจริงๆฉันรอดูจำเริญนักมวยกุนขแมร์ของเราไปชกตัวต่อตัวกับไตมุดีกว่านักมวยรัสเซียกบฏพวกนี้เนี่ยมันสู้สนุกนะแต่มันทำให้ฉันเบื่อไปเล ยคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันเห็นแล้วฉันอยากร้องไห้จริงๆฉันสงสารไอดอลของฉันหลังจากนั้นก็มีคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าถอนตัวออกจากการเป็นไอดอลมันยังทันอยู่นะฉันว่ามันไม่ยากเกินไปหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่านักกีฬาวันนี้ต้องยอมรับว่านักมวยของเขาน่ะอึดถึกทนจริงๆแถมยังออกหมัดเร็วอีกต่างหากแก้สถานการณ์ได้ดีมากนักมวยของเราแทบไม่มีทางหนีพ้นเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันสงสัยจริงๆว่าเขาฝึกยังไงวะหรือเขากินไก่เยอะๆไม่ใช่ทุกครั้งที่ฉันจะรู้สึกดีกับนักมวยต่างชาติขนาดนี้ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าการชกกับนักชกรัสเซียที่ฝึกซ้อมอยู่ในประเทศไทยน่ะต้องยอมรับว่านักมวยที่เรียกตัวเองว่านักมวยไทยเหล่านี้กินนักมวยของเราเป็นอย่างมากตอนที่เขาชกกับโยธินก็เล่นเอาโยธินเกือบแย่เหมือนกันนะแต่ก็ยังแพ้โยธินอยู่และดูอย่างนี้เทียบกันปอนต่อปอนโลต่อโลดูเหมือนว่าเบิร์ดสังคึมของเราไม่ควรจะไปชกกับคนนอกประเทศแล้วละไปชกกับโมตาซาหรือนักมวยในประเทศของเราคนอื่นจะดีกว่าโมตาซาคือนักมวยอิหร่านที่ได้รับการเสนอชื่อโอนสัญชาติเป็นกัมพูชาจากนายสเรจันทรไปถึงส่วนกลางโดยการแลกไม่ให้เขาใช้คำว่ามวยไทยในชีวิตของเขาอีกต่อไปและให้ใช้คำว่ากุนขแมร์แทนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำโดยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ